บ้างทางด้านของนายอำเภอสันกำแพงและนายอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำให้ดูไปไถกลบวัชพืชและตอซังข้าวลดหมอกควัน PM 2.5 ครับ นายพินโยพัวศรีพันธ์นายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองลงพื้นที่บ้านน้ำจำหมู่ที่ 6 ตำบลร้องวัวแดงอำเภอสันกำแพงรณรงค์และทำความเข้าใจกับชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นในการลดการเผาพื้นที่การเกษตรในการปลูกพืชหน้าแล้งนะครับให้เปลี่ยนทำลายซากวัชพืชและตอซังข้าวโดยการเผาเนี่ยหันกลับมาฝังกลบแทนเพื่อลดปริมาณหมอกควันจากการเผาซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตั้งเป้าว่าการฝังกลบตอซังข้าวไว้มากกว่า 8,500 ไร่ครับ
และเช่นเดียวกับนางสลินยาคำพาแก้วนายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับชาวบ้านนะคะในการรณรงค์ให้ความรู้และขอความร่วมมือกับเกษตรกรในการงดเผาวัชพืชและตอซังข้าวในท้องนาให้หันมาใช้วิธีฝังกลบตอซังข้าวแทนค่ะเพื่อที่จะช่วยลดปัญหาหมอกควันและก็จากการเผานะคะซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของฝุ่น PM 2.5 ตั้งเป้าจะไถกลบตอซังข้าวทั้งหมด 19,175 ไร่ให้เสร็จภายในวันที่ 15 มกราคมนี้และหากว่าติดขัดในเรื่องของรถไถและน้ำมันเชื้อเพลิงทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็จะสนับสนุนให้ตามความเหมาะสมค่ะ
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผาตอซังข้าวที่รณรงค์กันอยู่เนี่ยว่าอย่าเผาอย่าเผาอันนี้ทำให้ดูเลยว่าไถกลบดีกว่า
ค่ะ
หน้าดินอะไรต่างๆก็จะมีสารอาหารให้ พืชผลทางการเกษตรที่เราจะปลูกต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้ว